สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเนนติส กับเกม Romancing Saga Reuniverse กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็น episode เมืองซากะนะครับ collab กับเกม Romancing Saga Reuniverse นั่นเองนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สอง แบนเนอร์ด้วยกัน ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมข้อมูลก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis อาร์ เอส เอส Channel นะครับโดยที่ชื่อแบนเนอร์ในรอบนี้นั้นจะไม่ใช่ชื่อตัวละครที่เป็นตัวละครที่อยู่ใน แบนเนอร์นะครับ โดยที่แบนเนอร์ที่หนึ่งนั้นจะเป็นชื่อภาคตะวัน ขออภัยครับ ภาคกลางของเมืองซากะนะครับ โดยที่ตัวละครตัวแรกที่ผมจะมาเสนอก็จะเป็นตัวละครจากร็อกบูเก้นั่นเองนะครับ ตัวละครร็อกบูเก้เป็นตัวละครจาก Romancing Saga ภาคสองนะครับ เป็น ในร่างนี้ก็เป็นสไตล์สไตล์คาถาตามปกติโลแจมเมอร์ ธาตุน้ำแล้วก็ธาตุมืดนะครับ โดยที่ในร่างนี้นั้นมีค่าเบรกสถานะ ห้าสิบ อยู่ที่ค่าพลังเวทบวก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ค่าพลังป้องกันเวทมนต์ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปจะพูดถึงท่าโจมตีนะครับ ท่าที่หนึ่งเป็นท่าแรง E ประเภท support ธาตุน้ำ เป็นท่าประเภทฟื้นฟูเมื่อใช้แล้วก็จะทำการ ฮิวนะครับตัวละคร นอกจากนั้นแล้วก็จะติดสถานะ Defense Up ให้กับตัวละครที่ถูกได้รับการฮิวนั้นน้อยโดยที่ Defense Up นั้นมีผลตลอดการต่อสู้ ท่าที่สองเป็นท่าแรง S ธาตุสายฟ้าแล้วก็ธาตุมืด คอร์สสิบลดได้สองเหลือแปด เมื่อใช้แล้วก็จะเป็นการโจมตีศัตรูประเภทเป้าเดี่ยวระยะไกลทางอ้อมมีผลลดค่าสถานะทุกอย่างน้อยนะครับ ส่วนท่าที่สามนะครับเป็นท่าแรง B นะครับธาตุมืดแล้วก็ธาตุสายฟ้า คอร์สสิบสองลดได้คอร์สสิบห้าลดได้สามเหลือสิบสองนะครับเป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่มประเภทน้ำแล้วก็สายฟ้ามีผลติด critical กับศัตรูประเภทธาตุน้ำและประเภทปลานะครับโดยที่มีผลส่ง ให้ลดค่าพลังเวทมนต์ของศัตรูทั้งกลุ่มสูง ต่อไปจะพูดถึงตัว ability ability ที่หนึ่งนะครับ เป็นท่าเอ่อเมื่อเมื่อเอ่อใช้ท่าโจมตีประเภทธาตุมืด จะทำการเพิ่มค่าพลังโจมตีอาวุธสูงสาม turn และนอกจากนั้นแล้วก็จะบวก พี พี ให้กับตัวเองบวกหนึ่งในกรณีที่ใช้การโจมตีประเภทธาตุสายฟ้าจะทำการเพิ่มพลังป้องกัน ของอุปกรณ์เล็กน้อยมีผล สาม turn นอกจากนั้นแล้วก็จะฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองน้อยมาก Ability ที่ สอง เมื่อเริ่มต่อสู้จะบวก บี พี ให้กับตัวเองบวก สอง และเมื่อโจมตีจุดอ่อนจะทำการฟื้นค่า เอช พี ให้กับตัวเองน้อยมาก นอกจากนั้นแล้วก็จะบวก บี พี ให้กับตัวเองบวก หนึ่ง อีกด้วย Ability ที่ สาม เมื่อใช้อาวุธประเภทคทาจะเพิ่ม damage สูงมาก และเมื่อถูกโจมตีด้วยธาตุที่ป้องกันจะทำการเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองมหาศาล และเช่นเดียวกันถ้าถูกโจมตีด้วยธาตุที่ป้องกันก็จะทำการติดสถานะ Defect ให้กับตัวเองมีโอกาสสำเร็จสูงนะครับสำหรับร่างนี้ก็จะถูกนำมาเพิ่มในส่วนของ debuff ที่ ตัวละครหลายๆตัว ไม่มีนะครับ โดยเฉพาะการ debuff ที่ สามารถ debuff ได้หลายค่าสถานะทำให้หากมีตัวละครที่ debuff อยู่แล้วก็จะทำให้ debuff ศัตรูได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ที่สำคัญคือในตัวละครตัวนี้ก็สามารถ debuff ได้ทุกค่าสถานะนั่นเองนะครับ ตัวละครตัวต่อไปตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นตัวละคร เทพเจ้าวานะครับ โดยที่ตัวละครในร่างนี้นั้นเป็น Role Attacker นะครับผม เมื่อโจมตีก็จะอยู่ในสถานะที่เป็นการโจมตีประเภทธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินนะครับ โดยที่ตัวละครตัวนี้มีค่าเบรกสถานะ ห้าสิบ อยู่ที่ค่าพลังเวทอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่า speed บวก หนึ่งร้อยแปด เมื่อโจมตีนะครับ ท่าที่หนึ่งเป็นท่าโจมตีประเภทฟัน เอาเป็นท่าโจมตีประเภททุบ แล้วก็ประเภทแทง rank E cost หนึ่งลดได้หนึ่งเหลือศูนย์ เป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวธาตุดินนะครับ โดยที่เมื่อโจมตีมีโอกาสน้อยที่จะบวก บี พี บวก สี่ ท่าที่สองเป็นท่าโจมตี ประเภทธาตุไฟ rank สี่ cost เก้าลดได้สองเหลือเจ็ด เป็นท่าโจมตีเป้า ทั้งกลุ่มนะครับ เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่มระยะไกลทาง อ้อมนะครับ เมื่อโจมตีแล้วก็จะเพิ่มค่าพลังเวทมนต์ให้กับตัวเองปานกลาง ท่าที่สามนะครับ เป็นท่าโจมตีประเภททุบ หรือท่าประเภทอาวุธประเภทธาตุดินนั่นเองนะครับ เป็นท่า rank A cost สิบสอง ลดได้สามเหลือเก้า นะครับ ต่อไปจะพูดถึงตัว ability นะครับ ability ที่หนึ่ง เมื่อติด Overdrive นะครับ จะออกท่า เมื่อเมื่อใช้ Overdrive จะออกท่า Crimson Sunflare นะครับ ซึ่งเป็นท่าโจมตี rank S ทั้งกลุ่มประเภทไฟแล้วก็ธาตุแสงนะครับ เป็นการโจมตีทั้งกลุ่มแล้วก็เป็นท่าที่ออกเพียง rank หนึ่งเท่านั้น และนอกจากนั้นแล้วเมื่อโจมตีมีโอกาส ปานกลางนะครับ ที่จะออกท่า Crimson Flare Plus นะครับ ซึ่งท่า Crimson Flare Plus เป็นท่า rank สาม เอส ธาตุไฟนะครับ โดยที่มีผลเป็นธาตุไฟแล้วก็ธาตุแสงนะครับผม Ability ที่สอง เมื่อทำการ turn จะ Morale Up และ Guard Up ปานกลางให้กับตัวเองมีผลหนึ่ง turn พร้อมทั้งยังติด บี พี บวกหนึ่งให้กับตัวเองด้วยแล้วนะครับ แล้วก็ Ability ที่สามนะครับ Tension Up เซเว่น เมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีระดับ Ultra นั่นเองนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นตัวละครตัวที่สามในแบนเนอร์นี้นะครับ ก็จะเป็นตัวละคร เซโอ นะครับ ซึ่งในร่างนี้นั้น เซโอ จะเป็นตัวละคร Role Attacker เช่นเคยนะครับ โดยในร่างนี้ นั้นก็จะเป็นตัวเป็นมีท่า break status ห้าสิบ อยู่ที่ค่า speed บวก หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ค่า Attack หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปจะพูดถึงท่าต่างๆของตัวละครนะครับ ท่าที่ หนึ่ง เป็นท่าประเภทแทงนะครับ เป็นท่าประเภท support ใช้ บี พี สี่ ลดได้ หนึ่ง เหลือ สาม เมื่อใช้แล้วก็จะเพิ่มค่าพลังป้องกันให้กับอุปกรณ์ของสมาชิกในปาร์ตี้น้อยมีผล หนึ่ง turn และฟื้นฟูค่า เอช พี ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ทั้งกลุ่มน้อยมากนะครับ ท่าที่ สอง เป็นท่าโจมตี rank C ประเภทธาตุแสง cost สิบเอ็ด ลดได้ สาม เหลือ แปด เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่มธาตุแสงและเมื่อใช้แล้วก็จะเพิ่มค่าพลังโจมตีให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ สูงมีผล สาม turn และติด critical กับศัตรูประเภท Undead แล้วก็ประเภทมารนะครับ ท่าที่สาม Round Slicer เป็นท่าโจมตี rank สี่ เอส ประเภทแทง cost สิบห้า ลดได้ สาม เหลือ สิบสอง เป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวระยะใกล้นะครับ ต่อไปจะพูดถึงตัว ability นะครับ ability ที่ หนึ่ง เมื่อทำการ turn นะครับ ก็จะ เอ่อออกค่าเอ่อจะจะเพิ่มค่าการเคลื่อนไหวหรือการออก action น้อย และเมื่อ เอช พี เต็มอยู่นั้นจะเพิ่ม damage สูงมาก แต่ในกรณีที่ เอช พี ไม่เต็มจะทำการลด damage ปานกลาง Ability ที่ สอง เมื่อทำการต่อสู้จะ บวก บี พี ให้กับตัวเองบวก หนึ่ง และเมื่อจบการ turn จะบวก บี พี ให้กับตัวเองบวก สอง Ability ที่ สาม Tension Up เซเว่น เมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีระดับ Ultra นะครับสำหรับร่างนี้ก็จะเน้นด้าน damage อย่างเดียวนะครับสำหรับตัวละคร ซี โอ ต่อไปก็จะพูดถึงอีก banner หนึ่งนะครับ จะเป็น เมืองซากะทิศตะวันตกนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวละครจากโพลูกา Family นั่นเองนะครับ จะมีตัวละครทั้งหมด สาม ตัวละคร โดยผมจะเริ่มจากตัวละครโจ ซึ่งเป็นหัวของ banner นั่นเองนะครับ ตัวละครโจในร่างนี้นั้นเป็นสไตล์ เอส เอส เป็น Attacker ที่ใช้อาวุธประเภทคาถาธาตุไฟและธาตุน้ำ โดยที่มีค่า break status ห้าสิบ อยู่ที่ค่าพลังเวทบวก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และบวกหลัง สิบเอ็ด ค่า speed บวก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ท่าโจมตีก็จะมีดังต่อไปนี้ ท่าแรกอีกะเฟสเป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวประเภทธาตุไฟแล้วก็ธาตุแสง rank E cost สอง ลดได้ หนึ่ง เหลือ หนึ่ง เมื่อใช้แล้วก็จะเป็นการโจมตีประเภทไฟและธาตุแสงพร้อมทั้งนั้นยังเพิ่ม เอช พี ให้กับตัวเองน้อยอีกด้วย ท่าที่ สอง เป็นท่า เอ่อท่าอีกัสเฟรมนะครับ ซึ่งเป็นท่าโจมตีประเภทไฟแล้วก็ธาตุน้ำ rank C cost สิบเอ็ด ลดได้ สาม เหลือ แปด เป็นการโจมตีทั้งกลุ่ม และเมื่อโจมตีแล้วก็จะติดสถานะ Morale Down หรือลดค่าพลังโจมตีของศัตรูปานกลางมีผล สอง turn ท่าที่ สาม Crazy Ac a c c e l e นะครับ เป็นท่าโจมตี rank สาม เอส นะครับ เป็นท่าประเภทธาตุน้ำแล้วก็ธาตุแสง เป็นท่า ใช้ทุกครั้งที่ใช้จะใช้ แอล พี หนึ่ง ด้วยใช้ cost สิบสี่ ลดได้ สาม เหลือ สิบเอ็ด เมื่อใช้แล้วเป็นท่าโจมตีประเภทออกทีหลังสุดนะครับ เป็นท่าประเภทธาตุน้ำและแสง เมื่อโจมตีแล้วจะติด damage block ให้กับตัวเองมีผล สอง turn โดย damage block นั้นจะทำให้ damage ของศัตรูเป็นศูนย์จากการโจมตีทุกประเภทนะครับ ต่อไปจะพูดถึงตัว ability ability ที่ หนึ่ง Climax เมื่อเริ่มต่อสู้จะทำการติด โอ ดี Gauge ของตัวเองเต็มทันที และเมื่อทำการ turn ในขณะที่ โอ ดี Gauge เต็มนั้นจะเพิ่มค่า Morale Up ให้กับตัวเองสูงมากมีผล หนึ่ง turn และในกรณีที่ โอ ดี Gauge ไม่เต็มนั้นจะทำการเพิ่ม guard up สูงให้กับตัวเองมีผล หนึ่ง turn เช่นกัน Ability ที่ สอง เมื่อทำการต่อสู้จะบวก บี พี ให้กับตัวเองบวก หนึ่ง และเมื่อจบ turn จะบวก บี พี ให้กับตัวเองบวก สอง Ability ที่ สาม Protect High Tension เมื่อถูกเมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีสูงมาก และเมื่อถูกโจมตีลด damage สูงมากนะครับสำหรับในร่างนี้ก็จะเป็นร่างที่ถูกอัปเกรดหลังจากที่ไม่ได้มาตัวละครนี้มานานแล้วนะครับ ก็จะเพิ่มคุณสมบัติด้านพลังโจมตี และทำให้ตัวละครสามารถ overdrive ได้ตั้งแต่ต้น turn ทันทีนะครับผมสำหรับตัวละครตัวที่ สอง จะเป็นตัวละครโพลกาลินวูดนะครับ ร่าง เอส เอส ซึ่งใน role นี้ก็จะเป็น role supporter ใช้อาวุธประเภทดาบ และมีธาตุไฟนะครับ โดยที่ค่า base status ห้าสิบ นะครับ ค่า Attack อยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังเวทบวก หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังความรักบวก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่าโจมตีก็จะมีดังต่อไปนี้ ท่าที่ หนึ่ง เป็นท่าประเภท Heal Rank E ธาตุไฟ ใช้ แอล พี หนึ่ง cost สาม ลดได้ หนึ่ง เหลือ สอง เมื่อใช้แล้วก็จะทำการฟื้นฟู เอช พี ให้กับเป้าหมาย พร้อมทั้งเมื่อจบ turn จะฟื้นฟูค่า เอช พี ให้กับเป้าหมายที่ถูกใช้มีผลน้อยมาก มีผล สาม turn Ability ที่ สอง เป็นท่าโจมตีประเภทแถวแนวตั้ง ท่าโจมตีประเภทธาตุไฟแล้วก็ฟันนะครับ เป็นท่า rank S cost เก้า ลดได้ สอง เหลือ เจ็ด ท่าที่ สาม ท่าโจมตีประเภทไฟ rank สาม เอส เป็นท่าประเภทเวทมนต์ เมื่อโจมตีเป็น cost ท่า cost สิบสาม ลดได้ สาม เหลือ สิบ เป็นท่าโจมตีออกก่อนประเภทธาตุไฟ เมื่อโจมตีแล้วก็จะทำการเพิ่มค่าพลังโจมตีของอาวุธยกเว้นตัวเองสูงมากมีผล หนึ่ง turn นะครับ ต่อไปก็จะพูดถึง ability ability ที่ หนึ่ง เมื่อถูกโจมตีจะลด damage สูง และเมื่อเริ่มต่อสู้จะติดสถานะกำแพงเพลิง อยู่ตลอดการต่อสู้ ซึ่งกำแพงแพงเพลิงนั้นเมื่อถูกโจมตีจะถูกสะท้อนด้วยท่าประเภทเวทมนต์ธาตุไฟทันที และถ้าหากถูกโจมตีด้วยด้วยธาตุไฟ damage จะเป็นศูนย์ Ability ที่สองนะครับ เมื่อโจมตีจะทำการฟื้นค่า เอช พี ให้กับตัวเองน้อยมาก และบวก บี พี ให้กับตัวเองบวกหนึ่ง เมื่อใช้ท่าประเภทฟื้นฟูจะทำการติดสถานะเพิ่ม เอช พี ให้กับตัวเองเมื่อจบ turn เพิ่มน้อยมากมีผล ห้า turn Ability ที่สามนะครับ เมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีสูงมาก และเมื่อทำการ turn จะติดสถานะ Defense Up ปานกลาง มีผล ห้า ครั้งต่อ หนึ่ง การต่อสู้ โดยที่สถานะ Defense Up นั้นจะอยู่ตลอดการต่อสู้นะครับ ซึ่งในโพลูก้าร่างนี้ก็จะมีการเพิ่มสถานะเกี่ยวกับเรื่องการ Healing เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งมีประโยชน์สำหรับใช้ต่อสู้กับศัตรู รวมทั้งท่าโจมตีต่างๆที่ได้มาจากร่างก่อนๆก็เหมาะสมที่จะใช้เล่นในระดับหนึ่งนะครับ ต่อไปจะพูดถึงตัวละครตัวสุดท้ายของแบนเนอร์ที่สองทิศตะวันตกนะครับ ก็คือตัวละครลิสลินวูดนะครับ โดยที่ตัวละครลิสลินวูดนั้นเป็นตัวละครประเภทอาวุธประเภทประเภทเป็นอาวุธประเภทธนูนะครับธาตุน้ำซึ่งใน role นี้ก็มาใน role ของ Defender นะครับผม โดยที่ในร่างนี้ก็จะมีค่าเบรกสถานะ ห้าสิบ อยู่ที่พลังเวท หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังป้องกัน เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่าพลังความแม่นยำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่ท่าที่หนึ่งเป็นท่าโจมตีประเภทแทง แรง E คอร์สหนึ่งลดได้หนึ่งเหลือศูนย์ เมื่อโจมตีแล้วก็จะติดสถานะ guard up ปานกลางให้กับตัวเองมีผลหนึ่ง turn ท่าที่สองนะครับ Aqua Blast เมื่อโจมตีจะเป็นท่าโจมตีประเภทแถวแนวตั้งนะครับ เป็นท่า rank B cost ห้าลดได้หนึ่งเหลือสี่ ท่าที่สามเป็นท่าโจมตี rank เอส เอส นะครับ เป็นท่าธาตุน้ำ cost สิบสองลดได้สามเหลือเก้า เมื่อโจมตีแล้วก็จะเป็นการโจมตีประเภทแถวแนวตั้ง นอกจากนั้นแล้วก็จะติดสถานะ guard up ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ทั้งกลุ่ม มีผลสูงมากนะครับ และมีผลเพียงหนึ่ง turn เท่านั้น ต่อไปจะพูดถึง ability ของตัวละครตัวนี้ก็จะมี ability ดังต่อไปนี้ เมื่อถูกโจมตีลด damage สูง และเมื่อเริ่มต่อสู้นั้นจะติดสถานะป้องกันธาตุน้ำโล่น้ำนั่นเองนะครับ โดยอยู่ตลอดการต่อสู้ เมื่อติดสถานะนี้แล้วเมื่อถูกโจมตีจะสะท้อนการโจมตีกลับด้วยท่าเวทมนต์ธาตุน้ำ พร้อมกันนั้นถ้าหากถูกโจมตีด้วยธาตุน้ำก็จะ damage เป็นศูนย์ ต่อไปนะครับ ability ที่สอง เทคนิคสวิชเมื่อโจมตีจะเพิ่ม บี พี ให้กับตัวเองบวกหนึ่ง ในกรณีที่ใช้ท่าประเภทกายภาพจะเพิ่มค่าพลังเวทมนต์หรือและค่าความแม่นยำสูง ในกรณีที่ใช้ท่าประเภทเวทมนต์จะฟื้นค่า เอช พี ให้กับตัวเองน้อยมาก Ability ที่สามนะครับ เมื่อทำการโจมตี เมื่อถูกโจมตีจะลด damage สูง พร้อมกันนั้นเมื่อเอ่อทำการ turn จะติดสถานะ Heat Up ให้กับตัวเองปานกลาง มีผล ห้า ครั้งต่อ หนึ่ง การต่อสู้ โดยที่สถานะ Heat Up นั้นจะอยู่ตลอดการต่อสู้นะครับ สำหรับตัวละครร่างนี้ก็เหมาะที่จะใช้ เอาท่าจากร่างก่อนๆมาใช้โดยเฉพาะท่า Healing นะครับสำหรับร่างนี้ก็เหมาะที่ใช้สู้ในหลายๆกรณีด้วยกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีตัวละคร list ในร่างก่อนๆก็สามารถนำร่างนี้มาประยุกต์ใช้งานได้ในการต่อสู้ต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ มีอัปเดตสำหรับ ซากะอีเวนต์นะครับ ต่อไปก็วันที่ สิบหก ก็จะมีอัปเดต ที จี เอส สองพันยี่สิบสอง ในวันที่ สิบหก วันศุกร์นี้นะครับผมครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดจากเกม Romancing Saga Reuniverse ใน patch collab กับเมืองซากะนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis อาร์ เอส เอส Channel สำหรับวันนี้ผม Nentis ขอลาไปก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย